สวัสดีครับผมนายชลันปาลกุลรหัส ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ วันนี้ก็จะมา อ่าแนะนำโปรแกรมทัวร์ของสองวันหนึ่งคืนนะครับ อ่าโปรแกรมทัวร์ของผมนะครับก็คือมันเป็นโปรแกรมทัวร์ของ เที่ยวทะเลเป็นโปรแกรมทัวร์ของสิมิลันเกาะสิมิลันก็คือชวนเที่ยวเลพังงาสิมิลันสองวันหนึ่งคืนนะครับก็คือเป็นสโลแกนว่าหัวใจแห่งอันดามันอ่าสวรรค์ของนักดำน้ำนะครับ ก็คือเป็นการ ทัวร์โปรแกรมทัวร์แบบ การดำน้ำลึกนะครับแบบสองวันหนึ่งคืนแล้วก็ อ่านอนบนเรือ คูณหนึ่งคืนนะครับทีนี้ในโปรแกรมการต้องที่ในโปรแกรมทัวร์ของเรานะครับมันในสองวันหนึ่งคืนเนี่ยประกอบไปด้วยวันแรกนะก็คือ หกโมงเช้าเนี่ยวันแรกเราจะรับท่านมาจากโรงแรม เราท่านมาจากโรงแรมภูเก็ตเดินทางไปยังเขาหลักขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือเอ่อที่ท่าเรือทับละมุกนะครับแล้วก็เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับโรงแรมที่คุณเลือกด้วยเพราะว่าสรุปก็คือเอ่อบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทนำทัวร์แบบ อ่าเฉพาะพื้นที่แล้วก็มีการจดทะเบียนอ่าใบขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ อ่า ในเวลาต่อมาในช่วงแปดโมงครึ่ง เอ่อเราจะพบกันที่ท่าเรือส่วนตัวซีสตาร์ทับละมุกแล้วก็เป็นจุดเช็คอินของซีสตาร์เลยนะครับของอันดามันแล้วก็เพื่อเช็คอินพร้อมกันทั้งอุปกรณ์ดำน้ำหน้ากากแล้วก็เอ่อตีน ตีนกบผ้าเช็ดตัวหรืออุปกรณ์เครื่อง ดื่มต่างๆอาหารว่างที่พวกชากาแฟโอวัลตินที่กำลังจะไปอยู่ในบนเรือนะครับแล้วก็ เก้าโมงเนี่ยเราเตรียมพร้อมออกเดินทางไปยังหมู่เกาะสิมิลันโดยเรือเร็วก่อนเรือเร็วคือสปีดโบ๊ทแล้วก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศท้องทะเลในในระหว่างการเดินทางนะครับทีนี้ในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยเราจะมาถึงที่ดำน้ำจุดแรกแล้วก็จะชมความสวยงามใต้ทะเลนะครับเพื่อดูฝูงปลาปะการังหลากสีสันที่เกาะห้าหรือเกาะแล้วก็เกาะหกแล้วก็ตามมาด้วยเกาะสี่ณ ณที่ทำการอุทยานแล้วก็เป็นเอ่อ ณณตอนช่วงเวลานั้นก็คือเป็นการเอ่ออัธยาศัยตามพักผ่อนตามส่วนตัวเลยเราอยู่บนเกาะนะครับทีนี้พอถึงเวลาเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกาเราก็จะเป็นรับประทานอาหารมื้อแรกนะครับเป็น อ่าเป็นรับประทานอาหารกลางวันแบบ box set ก่อนนะครับที่เกาะสี่แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยบนชายหาดบนเกาะนะครับทีนี้พอช่วงเวลาอ่า สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะนำทุกท่านเนี่ยลงบนเรือคูณหนึ่ง แล้วก็พบกับไกด์ dive leader ประจำเรือแล้วก็อ่ากำเพื่อที่จะเข้าสู่เช็คอินที่พักบนเรือนะครับโดยก่อนอื่นเลย อ่าเรือคูณของเราเนี่ยจะเป็นเรือประมาณแบบห้าดาวนะครับเพราะฉะนั้นเราการันตีความ ปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายแล้วก็ความหรูหรา luxury มากเลยก็เปรียบเสมือนโรงแรมนะครับห้องน้ำ ห้องห้องน้ำที่พักห้องอาหารพร้อมมีพร้อมสำหรับเหมาะสมตามราคาคุณภาพ อ่าห้าดาวเลยนะครับทีนี้ พอหลังจากนั้นพอถึงเวลาในช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเราจะดำน้ำไดรฟ์หนึ่งที่เกาะเจ็ดอันนี้เราน่าเราจะเป็นการดำน้ำลึกแล้วนะครับในกรณีของคนที่ซื้อโปรแกรมทัวร์ดำน้ำลึกแต่สำหรับคนที่ซื้อโปรแกรมทัวร์อีกราคาหนึ่งจะเป็นดำน้ำตื้นนะครับทีนี้พอหลังจากช่วงเวลานั้นขึ้นกลับมาก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีการรับประทานอาหารว่างแบบ box set เช่นเคยครับเป็นการพักช่วงพักอัธยาศัยทีนี้เราก็เดินทางไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีดำน้ำไดรฟ์ที่สองก็คือหมู่เกาะแปดและเกาะเก้านะครับสองเกาะนี้ทีนี้ตามมาดูในระหว่างดำน้ำเสร็จก็สิบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเราจะกลับมารับประทานอาหารเย็นซึ่งอันนี้เป็นมื้อใหญ่เลยเป็น main main หลักก็คือจะเป็นการกุ้งกระทะบุฟเฟ่หรือพักผ่อนตามงานอาศัยก็คือเป็นการทานอาหารแบบบุฟเฟ่อาหารทะเลแบบไม่อั้นเลยทางเราก็จะมีเติมทุกจำนวนสมตามราคาคุณภาพเรือห้าดาวเลยนะครับทีนี้แล้วหลังจากนั้นพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็จบในคืนแรกเราก็สามารถมีปาตรงปาร์ตี้ได้ตามกฎของเรือได้นะครับต่อมาวันที่สองตื่นเช้ามาก็คือเจ็ดโมงอ่า หก เจ็ดโมงเช้าเราจะมีการ wake up call นะครับเป็นการปลุกกระตุ้นอ่าปลุกกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวตื่นก่อนเพราะว่าต้องต้องตื่นตามเวลาจริงๆเพราะว่าถ้างั้นถ้าเลยเวลาไปเราไม่สามารถไปดำน้ำตามจุดตามจุดเป๊ะได้ตามเวลานะครับทีนี้ในช่วงเวลาอ่า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีการรับประทานอาหารเช้าแบบติ่มซำก่อนทางเรือของเราก็จะมีการเมนูติ่มซำให้นะครับก็คือเป็นหรือไม่ก็สามารถเลือกเป็น fine dining แบบอ่าอาหารเช้าแบบ luxury ได้นะครับอ่าทีนี้ในพอหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บเราอาจจะทานไม่มากเพราะว่าเราต้องมีการ flight ดำน้ำ flight ที่สามที่เกาะเก้ากันต่อนะครับคืนนั้นเราเราพักกันที่เกาะแปดเกาะเก้านะครับทีนี้พอเราดำน้ำครั้งแรกครั้งที่สามในรอบวันที่สองนะครับทีนี้พอดำน้ำเสร็จปุ๊บอืมเราก็กลับมาพักเบรกช่วงหนึ่งตามอัธยาศัยพอพักตามอัธยาศัยก็คือเราสามารถเราสามารถกินอาหารว่างได้ตามตามอัธยาศัยเลยมันจะเป็นอาหารบริการแบบอ่า box set นะครับก็คือโดยโดยทางเรือจะจัดให้ทีนี้พอถึงเวลาช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเราเราก็มาดำน้ำไดรฟ์ที่สี่ก็คือเกาะสี่เกาะสี่เกาะห้านะครับทีนี้เป็นหลังจากนั้นพอเวลาดำน้ำเสร็จช่วงเข้าสู่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะรับประทานอาหารกลางวันแบบซีฟู้ดอันนี้ก็เป็นเมนูใหญ่อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นบนเรือนะครับเป็นการอ่าเป็นเมนูส่งเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงเวลานั้นเราก็จะเก็บสัมภาระด้วยแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากห้องพักเคลียร์สัมภาระให้เรียบร้อยพอช่วงบ่ายโมงนะคะสิบสาม สิบสามนาฬิกาก็คือจะกำส่งทุกท่านลงเรือเร็วก็คือสปีดโบ๊ทเพื่อที่จะเดินทางไปยังเกาะแปดจุดเริ่มต้นทีนี้พอใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอเวลา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยเราก็ในระหว่างนั้นเราก็สามารถตื่นตาตื่นใจกับหาดทรายขาวบริสุทธิ์และนำทุกท่านเข้าสู่การที่จุดชมวิวทิวทัศน์ดูหิน หินเรือใบบนเกาะสิมิลันเกาะแปะเราสามารถลงมาที่เกาะชายหาดได้ในช่วงเวลานั้นก่อนกลับนะครับ ทีนี้พอช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีออกเดินทางออกจากเกาะหมู่เกาะสิมิลัน แล้วก็พร้อมเก็บความประทับประทับใจ แล้วก็รูปภาพต่างๆ นานาเดินทางกลับเรือส่วนตัวด้วยซีสตาร์ทับละมุ ในช่วงเวลาที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เราก็เดินทางมาถึงท่าเรือส่วนตัวของซีสตาร์ทับละมุกนะครับ ก็คือเป็น พร้อมกับต้อนรับทุกท่านด้วยการแบบเครื่องดื่ม อาหารว่างพวกอย่างเช่นส้มตำอาหารรสเด็ดไก่ทอดไอศกรีมแบบอาหารแบบพักผ่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะมีรถทัวร์กลับนำมารับท่านกลับเข้าสู่โรงแรมของท่านโดยสวัสดิภาพ อันนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมทัวร์คร่าวๆของโปรแกรมทัวร์ของเกาะสิมิลันสองวันหนึ่งคืน แล้วก็อีกหนึ่งคืนก็คือพักบนเรือคุณบริการห้าดาวนะครับ ทีนี้โปรแกรมทัวร์นี้เนี่ยรวมด้วยรถรับส่ง รถส่งโรงแรมที่พักเรือไปกลับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมอาอุทยาน ค่าธรรมเนียมดำน้ำลึกอาหาร อาหารทุกมื้อเครื่องดื่มผลไม้มัคคุเทศก์ที่มีประสบการณ์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ผ่านที่มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ประกันอุบัติเหตุสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำหน้ากากตีกบต่างๆ ไฟฉายสำหรับ night light แทงอากาศ ห้องพักบนเรือ ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ dive leader นะครับ ทีนี้ในกรณีของเงื่อนไขต่างๆ และหมายเหตุ แล้วก็สามารถมาดูเพิ่มเติมได้ที่เพจของบริษัทวิสัชทัวร์นะครับ ก็คือโดยสามารถดูได้ช่องทางของ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสัชทัวร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็หรือสามารถติดตามรูปภาพบรรยากาศต่างๆ แบบผ่านการของรีวิวต่างๆ ในช่องทางของ Instagram หรือ Facebook นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันเลยครับ Visas Tour Company Company หรือว่าถ้าหากสนใจในสนใจของโปรแกรมทัวร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ไปถามได้ add ไลน์แล้วก็มี at นะครับนำหน้าวิสัชทัวร์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนะครับ ในส่วนของราคาก็คือเริ่มต้นของอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับตามคุณภาพราคา แล้วก็ถ้าเราจะไปในดำน้ำที่ไหนลึกดำน้ำลึกหรือดำน้ำตื้นก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพราคา แล้วก็เรื่องประกันแล้วก็มีได้นะครับ ทีนี้ต่างๆข้อมูลต่างๆก็สามารถติดติดตามได้ตามเพจตามที่กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็การนำเสนอเบื้องต้นง่ายๆเกี่ยวกับโปรแกรมทัวร์สองวันหนึ่งคืนของเกาะสิมิลันก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ